สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำพริกกะทิปลาทูอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะแถมอร่อยด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆก็มีดังนี้ค่ะก็จะมีปลาทูนึ่งค่ะ กะทิหอมกระเทียมพริกสดแล้วก็พริกหยวกค่ะ สำหรับความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟค่ะพอน้ำมันร้อนก็นำปลาทูลงไปทอดเลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ พออีกด้านหนึ่งสุกก็จะกลับด้านค่ะ ปลาทูสุกดีแล้วเราก็จะตักออกพักไว้ให้เขาเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะก้างออกกันค่ะ ระหว่างที่รอให้ปลาทูเย็นเราก็นำพริกหยวกขึ้นไปจี่บนกระทะค่ะ ปิดฝาไว้ด้วยนะคะพริกเขาก็จะได้สุกไวๆค่ะ พอกลับด้านพริกหยวกแล้วก็นำหอมกระเทียม พริกแดงสดลงไปจี่ต่อค่ะ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเร่งให้พริกสุกไวค่ะ จี่ด้วยไฟอ่อนๆนะคะใจเย็นๆค่ะ พอพริกสุกแล้วก็ปิดไฟพักไว้เขาเย็นค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะเปลือกพริกหยวกออกนะคะ สำหรับปลาทูก็แกะก้างออกเรียบร้อยวันนี้จะใช้แค่2ตัวค่ะ จากนั้นก็นำพริกลงไปโขลกเลยนะคะ พริกหยวกก็แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมนะคะ สำหรับความละเอียดของพริกก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ พอพริกละเอียดแล้วก็โขลกปลาทูค่ะ จากนั้นก็จะนำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ แล้วก็เติมกะทิลงไป รอให้กะทิเดือดนิดนึงนะคะ กะทิจะได้แตกมันค่ะ จากนั้นก็นำปลาทูที่เราโขลกไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ผัดให้น้ำพริกและกะทิเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องค่ะ เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อย ตามด้วยผงชูรสค่ะ ถ้าใครไม่ทานใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลา อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราเติมเกลือไปตั้งแต่ตอนแรกและบางทีปลาทูเขาอาจจะมีความเค็มด้วยค่ะ ผัดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็จะมาชิมรสดูนะคะ ว่ารสชาติได้อย่างที่เราต้องการหรือยังค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ ปิดไฟแล้วก็เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกกะทิปลาทูอร่อยๆเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมแล้วค่ะ เมนูบ้านๆทานกับส้มผักหรือว่าผักดอง ผักเคียงต่างๆตามเราชอบเลยนะคะ เมนูนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ